เรื่องราวมันยังไงกันแน่วิกเตอร์โยเคเรสเดี๋ยวมาจบกันที่คลิปนี้ครับ สวัสดีครับพบกับช่องเป้งจิรายุจากบางนะครับเรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับเรื่องราวของวันนี้นะครับก็ยังคงค้างเติ่งกันมาเกี่ยวกับเรื่องของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับที่เริ่มจะงอแงนะครับตัดชื่อตัวเองนะครับใน IG เนี่ยตัดชื่อสโมสรออกไปแล้วนะครับเริ่มที่จะเรียกว่าทิ้งบอมใส่สโมสรที่ไม่รักษาสัญญานะครับแต่ว่าก่อนจะไปเข้าที่เนื้อหาสาระนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีครับ Be Yours Clinic บางบัวทองนะครับที่ดูแลผิวหน้านะครับผิวกายนะฮะของเป้งจิรายุนะครับในการทำคอนเทนต์แบบนี้รวมถึงการไปออกงานพิธีกรต่างๆด้วยนะครับดูแลหมดเลยนะครับโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหมนะครับแล้วก็ดูแลรูปหน้านะครับเสริมจมูกนะครับแหมก็ไปลองดูกันได้นะใกล้สี่แยกบางพลูนะครับถนนบางบัวทองนะครับบอกเลยนะครับว่าดูแลดีมากแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยนะครับเพราะว่าบุคลิกภาพที่ดีนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับและไม่ว่าอาชีพใดก็สมควรที่จะมีบุคลิกภาพที่ดีเพราะมันจะเปิดโอกาสให้กับคุณนั่นเองนะครับเอาละมาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โยเคเรสนะครับศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของ Sporting Lisbon นะครับไล่ไทม์ไลน์กันมาเลยนะครับเจ้าตัวก็เป็นเด็กดีมาตลอดนะครับลงเล่นให้กับ Sporting Lisbon นะครับกระหน่ำไป2ฤดูกาลเนี่ยน่าจะเกิน100ประตูนะครับไอ้เรื่องจำนวนเรื่องสถิติเนี่ยพูดกันมาหลายคลิปแล้วฉะนั้นไม่ต้องไปลงลึกเพราะว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักก็คือว่าอยู่มาสโมสรนะครับขอให้อยู่อีกหนึ่งฤดูกาลเรื่องราวมันคุ้นๆคล้ายๆกับยุคที่ป๋าของเราครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันให้สัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะครับในตอนที่เขาเนี่ยอยากจะย้ายไปตามความฝันตัวเองตามความฝันคุณแม่นะครับว่าจะย้ายให้กับเล่นให้กับเรอัลมาดริดหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่และก็ดีที่สุดของโลกนั่นเองนะครับป๋าบอกขออยู่อีกฤดูกาลนะโดอยู่ช่วยทีมก่อนนะครับแล้วจะขายให้ตามสัญญาปรากฏว่าซีซั่นถัดมานะครับป๋าก็ขายให้กับเรอัลมาดริดจริงๆด้วยมูลค่า80ล้านปอนด์ซึ่งก็น่าจะแพงที่สุดในโลกในยุคนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อกาลเวลาผ่านผลงานของโรนัลโดนะครับการขายเสื้อความเป็นซูเปอร์สตาร์ของเขามันก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นราคาที่ไม่ได้สูงเกินไปมันอาจจะเกือบถูกเหมือนได้เปล่าด้วยซ้ำกับสิ่งที่เรอัลมาดริดได้รับตอบแทนจากตัวเขานั่นเองนะครับซึ่งดูแล้วก็เป็น gentleman agreement นะครับที่มีการตกลงกันและก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในกรณีนี้แต่ว่ามันกำลังจะไม่เกิดขึ้นกับวิกเตอร์โยเคเรสนะครับเพราะณตอนที่ตกลงกันเนี่ยนะครับเอเย่นของเขานะครับกับทางสโมสรซึ่งตอนนั้นเนี่ยคิดว่านะฮะคิดว่าน่าจะเป็นฮูโก้วีอาน่านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนั้นยังเป็นผู้อำนวยการของ Sporting Lisbon เนี่ยน่าจะมีการตกลงผ่านคณะผู้บริหารหรือว่าฮูโก้วีอาน่าไว้นะครับว่าอยู่ช่วยก็ได้นะครับแต่ว่าซีซั่นถัดไปเนี่ยนะครับขอไม่ย้ายทีมด้วยค่าฉีกสัญญามูลค่า100ล้านยูโรได้ไหมนะครับแล้วก็มีตัวเลขว่าใน Gentleman Agreement นั้นน่ะมันประมาณ 69-70 ล้านยูโรนะครับถ้าโยเคเรสเนี่ยตกลงจะช่วยทีมต่อไป ก็คือง่ายๆว่าฉันจะไม่ขายยูในราคา 100 ล้านยูโร เพราะมันอาจจะเป็นราคาที่เวอร์เกินไป และหลายทีมเนี่ยจะไม่ลงทุนซื้อกับนักเตะวัย 27 ปี เพื่อไม่เป็นการปิดกั้นอนาคตของนักเตะที่ฟอร์มกำลังรุ่ง อยากจะย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ อยากจะไปประสบความสำเร็จ ฉะนั้นเนี่ย 70 ล้านยูโรโอเค say yes ปล่อยแล้ว แล้วก็ไปคุยเอาเองว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับทีมไหนนะครับ แต่ทำไปทำมาเนี่ยเกิดการพลิกล็อกขึ้นนะครับ เหมือนกับ Sporting Lisbon เนี่ยมีเหลี่ยมนะครับ คืออยากจะได้ค่าตัวมากกว่าที่จำนวนนี้ที่อยู่ในข้อตกลงสุภาพบุรุษที่ตกลงกันเอาไว้นะครับ งานนี้เนี่ยโยเคเรสก็เลยไปลบชื่อออกจาก IG เลยนะครับ ชื่อ Sporting Lisbon ออกบอกแค่ว่าตัวเองเป็นนักกีฬาเท่านั้น แล้วก็กลายเป็นเชื้อไฟโหมหนักนะครับ จนสื่อหลายสำนักเนี่ยนำมาเล่นกันนะครับ ซึ่งไทม์ไลน์เริ่มต้นเนี่ยเป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ตามมาก่อนหน้านี้ครับ และ ล่าสุดทั้งฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ อันนั้นเขาจะเป็นแคปชั่นสั้นๆนะเนาะนะครับ แล้วก็ ESPN Sky Sport BBC ครับ พร้อมใจกันเล่นข่าวตรงกันหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าต่อให้เข้าไปในหน้าไหนเนี่ยเว็บไหนเนี่ยเนื้อข่าวมันไม่ผิดไม่เพี้ยนครับ มันออกแนวนี้แต่ว่าเรื่องของ analysis หรือว่าการวิเคราะห์ไม่ได้มีนะครับ ก็คือว่าทางเฟเดริโก วารันดัสนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรของ Sporting Lisbon เนี่ยนะครับออกมาบอกว่าจะไม่มีการย้ายทีมของโยเคเรสด้วยค่าตัว 70 ล้านยูโร ขออนุญาตเอ่ยเป็นยูโรหมดนะครับ เพราะเดี๋ยวสลับยูโร เดี๋ยวสลับปอนด์คำนวณไปมาเดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวงง ตัวคนเล่าเองก็จะงงด้วยนะครับ เอาเป็นว่าค่าฉีกเนี่ย 100 ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าตกลงกันไว้ 70 ล้านยูโร ถ้าอยู่ช่วยทีมจบซีซั่นนี้ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าวารันดัสบอกว่าไม่มีนะ ไอ้ gentleman agreement ตรงนี้ไม่เคยมีเกิดขึ้นอย่างที่สื่อรายงาน หรืออย่างที่ใครเข้าใจเลยนะครับ แล้วก็เท้าความย้อนกลับไปว่าในตอนที่ มีการประชุมกันเนี่ยนะครับโยเคเรสกับเอเย่นเนี่ยนะครับเข้ามาพูดคุย ซึ่งสิ่งที่เอเย่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาเข้าใจ สิ่งที่เอเย่นเป็นกังวลมากที่สุดก็คือมูลค่าในการย้ายทีม หรือว่าเรื่องของค่าฉีกสัญญานั่นเองนะครับ คือมีการขอการันตีนะครับจากสโมสรว่าขอเป็น 70 ล้านยูโรได้ไหมกำหนดมูลค่ามาให้หน่อยการันตีให้หน่อยว่าถ้าลูกค้าของเขานักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยอยู่กับทีมมันจบฤดูกาลนี้ คุณจะปล่อยตัวเขาในราคาที่เหมาะสมประมาณนี้นะครับแต่วารันดัสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าไม่เคยนะ ไม่เคยตกลงด้วยมูลค่าตัวเลข 70 ล้านยูโรเลย โดยให้เหตุผลนะครับกับเอเย่นของโยเคเรสว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะกำหนดราคาค่าตัวในการย้ายทีม เพราะเราไม่มีทางรู้ว่า 1 ปีจากนี้เขาจะมีค่าตัว 40 ล้านยูโร 60 ล้านยูโร หรือ 80 ล้านยูโร วารันดัสกล่าวชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าไม่เคยตกลงมูลค่านั้นนะครับ แต่ก็มีถ้อยแถลงออกมาอีกว่า คือนะฮะ เรารับปากแค่ว่าเราจะไม่ปล่อยเขาที่ค่าตัว 100 ล้านยูโร แล้วก็มีช่วงหนึ่งด้วยนะครับที่วารันดัสกล่าวว่าจะไม่มีผู้เล่นอายุ 27 ปี ย้ายออกจากโปรตุเกสด้วยค่าตัว 100 ล้านยูโร หรือ 90 ล้านยูโร ก็คือจะสื่อว่าอายุของโยเคเรสเนี่ย 27 ปีแล้ว คงจะไม่มีการขายออกไปด้วยมูลค่าสูงถึง 100 ล้านยูโร ตามมูลค่าค่าฉีกสัญญาหรอก หรือ 90 ล้านยูโรก็ยังน่าจะแพงเกินไปสำหรับโยเคเรสนั่นเองครับ ดูกันที่สื่อใหญ่ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ ไปดูกันที่สื่อใหญ่ของโปรตุเกสอย่างอาโบล่ากันบ้างนะครับว่าเขารายงานเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับอาโบล่าเนี่ยเลือกที่จะฉีกไปนะครับจาก manchesterunited ไปยังทีมอื่น ก็บอกว่าตัวแทนของนักเตะหรือว่าเอเย่นเนี่ยนะครับเดินทางไปที่กรุงลอนดอนแล้วนะครับเพื่อเจรจากับอาร์เซนอลโดยแหมบอกว่ารู้ลึก insight ถึงขนาดที่ว่าตัวนักเตะเองเนี่ยก็อยู่กับเอเย่นที่โต๊ะเจรจาที่กรุงลอนดอนด้วยนะครับเพื่อเจรจากับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะครับแล้วก็ถ้อยแถลงของเฟเดริโกเวรันดัสเนี่ยทำให้ตลาดนั้นสั่นคลอนอย่างมากเกี่ยวกับกรณีของทางวิกเตอร์โยเคเรสนะครับโดยอาโบล่าบอกว่าการเจรจาเนี่ยก็เป็นไปด้วยดีนะเพราะว่าโยเคเรสเองก็ปรารถนาที่จะย้ายกลับมาลงเล่นในอังกฤษนะครับหรือว่าเล่นในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยมานานแล้วนะครับและอาร์เซนอลเองก็เป็นจุดหมายปลายทางที่โอเคนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ ในขณะที่ทาง manchesterunited เองก็จริงจังมากกับดีลนี้และก็ไม่มีทางที่จะยอมแพ้ง่ายๆนะครับในการไล่ล่าตัวโยเคเรสมาเสริมทีมเพราะว่าเป็นเด็กที่มีคู่มือการใช้นะครับโดยรูเบนอโมริมนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็ยังมีตัวแปรสำคัญนะครับอีกทีมด้วยก็คือยูเวนตุสนะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับที่กำลังจับตาดูสถานการณ์นี้นะครับหวังจะเป็นตาอยู่นะครับในการตัดหน้าคว้าตัววิกเตอร์โยเคเรสไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องรอดูกันว่าข่าวไหนจริงแล้วก็จ้องอยู่จริงหรือเปล่า ส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยกลับไปนิดนึงนะครับอาโบล่าเนี่ยรายงานว่าโยเคเรสเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่าก็เป็นเป้าหมายรองอันดับ 2 เลยนะครับรองจากเบนจามินเซสโกหัวหอกของแอร์เบไลป์ซิกที่อาร์เซนอลตกเป็นข่าวอยู่อย่างหนักในเวลานี้ว่าพยายามที่เจรจาคว้าตัวนะครับทางเซสโกมาร่วมทีมให้ได้ ก็เลยมองว่าถ้าเซสโกเนี่ยคุยยากไลป์ซิกเรียกค่าตัวสูงแพงเกินไป ก็อาจจะเบนเข็มนะครับมาคุยกับเยอเคเรสแทนคือเหมือนคุยไว้ก่อน เหมือน spare ไว้ก่อนคุย 2 คนเลยนะฮะคบซ้อนกันอยู่ช่วงนี้ ถ้าคนแรกนะครับจิกไม่ติดก็เอาคนนี้แทนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับทีมปืนใหญ่ นี่ก็เป็นรายงานของอาโบล่านะครับสื่อของโปรตุเกสนั่นเองนะครับทีนี้มากันที่การวิเคราะห์กันบ้าง จังหวะนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะวิเคราะห์พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับจะแชร์ก็ได้จะ Subscribe ชวนเพื่อนมา sub เพิ่มก็ได้ก็เต็มที่เลยนะครับอ่ะส่วนการวิเคราะห์ของผมเนี่ยผมมองว่า เวรันดาสนี่หรือวารันดาสนี่เหลี่ยมจัดมากๆเลยนะครับคือไอ้การพูดเนี่ยมันเหมือนจะดีนะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่เคยคุยกันไม่เคยบอกว่า70ล้านยูโรเนี่ยเป็นมูลค่าที่แบบตกลงตกล่องปล่องชิ้นแบบเอ้ยราคานี้นะถ้าเกิดคุณอยู่ช่วยเราอีกฤดูกาลนึงเนี่ยเราจะปล่อยคุณในราคานี้เลยนะครับคืออันเนี้ยผมว่าเหลี่ยมจัดเพราะอะไรเพราะไอ้การพูดใน choice ต่อมาของเขานี่แหละที่บอกว่าผมแค่บอกว่าเราไม่รับถึงค่าฉีกสัญญาก็คือ100ล้านยูโรหรอกนะครับแล้วท่อนต่อมาก็คือบอกว่า จะไม่มีผู้เล่นอายุ27ย้ายจากทีมเราไปนะครับด้วยมูลค่า100ล้านยูโรหรือ90ล้านยูโรมันหมายความว่าอะไรฮะ100ล้านเวอร์ไปเราไม่ปล่อยหรอกนะฮะ90โอ้27แล้วนะครับก็แพงไปเราไม่ปล่อยด้วยราคานี้หรอกนะครับแต่70เราก็ไม่รับอ่ะ70ก็ไม่ได้สัญญามันแปลว่าอะไรคุณจะเอาเท่าไหร่อ่ะระหว่าง70ถึง90นี่ส่วนต่างมันเยอะมากเลยนะ แปลว่าคุณเนี่ยก็มองว่าตอนนี้นักเตะมีมูลค่าไอ้ gentleman agreement ที่เคยตกลงกันไว้ซึ่งผมเชื่อว่ามันไม่มีใครหูฝาดหรอกครับในโต๊ะเจรจาแบบนั้นไม่งั้นนักเตะกับเอเย่นก็คงไม่ตกลงอยู่ช่วยสโมสรอีกปีหนึ่งถูกไหม เพราะว่าฝีเท้าแสดงให้เห็นแล้วพิสูจน์แล้วกล้าที่จะออกไปเผชิญโลกแล้วแต่ทำไมเขาอยู่อีกปีหนึ่งนั่นแปลว่าสิ่งเหล่านี้ที่เขาได้ยินเนี่ย มันได้ยินจริงๆมันมีการพูดคุยกันจริงๆทีนี้70ไปถึง90โอ้โหคุณเล่นเปิดสเปซซะสูงเลยนะฮะที่ว่างนี่สูงมากถ้าเป็นกราฟนี่กระโดดขึ้นไปประมาณนี้เลยแปลว่าไอ้70อะไม่ได้คุยอุ้ย90เหรอมันแพงไปงั้นคุณจะรับที่เท่าไหร่นะฮะ89ล้านยูโรเหรอหรือว่า 89.9 ล้านยูโรก็ท่านประธานท่านจะได้ไปตอบคนอื่นได้ว่าก็นี่ไงก็70ไม่ได้ตกลงไงแต่ว่าไอ้90 100ผมไม่ได้ต้องการผมก็รับที่ 89.9 ไง จะเอากันแบบนี้เลยเหรอฮะซึ่งอันนี้บอกเลยนะครับว่าการทำการตลาดหรือว่าการพูดคุยแบบนี้เนี่ยนะครับโอเคผมอาจจะ insight กับแมนยูอยากได้โยเคเรสอย่างที่อโมริมอยากได้อยากเห็นสโมสรประสบความสำเร็จจนออกนอกหน้าก็ได้แต่ผมเชียร์แมนยูไงนะและการที่คุณพูดอย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้หลายๆทีมเนี่ยมอง Sporting Lisbon ไม่เหมือนเดิมนะครับมันอาจจะมีทั้งคนที่เชื่อวารันดาสหรือคนที่คิดแบบผมก็ได้ซึ่งคนที่คิดแบบผมก็ต้องมองว่าโอ้โหไอทีมนี้ทำธุรกิจนี่ไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยมันเคี่ยวเว้ยเฮ้ยมันต้องจะโขกอย่างเดียวเข้าใจเป็นทีมในลีกรองในลีกเล็กใช่ไหมคุณต้องเสียดาวดังที่คุณอุตส่าห์ฟูมฟักปั้นมาตลอดอยู่แล้วคุณไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้คุณก็ต้องเรียกผลตอบแทนที่มันคุ้มค่าแต่มันไม่ใช่การใช้เหลี่ยมแบบนี้ไงใช่ไหมแบบนี้ใครจะย้ายมาอยู่กับลิสบอนนี่ต้องคิดหนักนะครับเอเย่นนี่สัญญาลมปากสัญญาใจนี่ไม่ได้นะฮะต่อให้ record เอาไว้เนี่ยมันก็เอาไปใช้ไม่ได้ถูกไหมเพราะมันไม่มีผลทางกฎหมายผลทางกฎหมายคือมันต้องเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่ในสัญญาเท่านั้นมันต้องเขียนเอาไว้เท่านั้นว่าถ้าอยู่จบฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ค่าฉีกสัญญาของคุณจะลดลงมาเหลือ 70 ล้านยูโรถ้ามีข้อนี้มันก็พูดได้หมดไงสามารถที่จะเล่น เลี่ยงบาลีแปลทุกสิ่งทุกอย่างไปได้หมดนะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าโอ้โหคือไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ผิดสัญญานะครับผิดสัญญาใจผิดจรรยาบรรณเหมือนกันนะถ้าทำแบบนี้นะครับแต่ทำยังไงได้ครับมันเป็นโลกของธุรกิจนั่นเองนะครับฉะนั้นประเด็นนี้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเสียเหลี่ยมนะครับสำหรับเอเย่นของโยเคเรสแล้วก็ตัวนักเตะเองนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็คงไม่ฉุนขนาดที่ว่าไปลบ ชื่อใน biography หรือว่าโปรไฟล์ของเด็กใน IG ออกว่าไม่ได้เป็นนักเตะของ Sporting Lisbon แล้วนั่นเองนะครับทำให้ดีลนี้โอ้โหบอกเลยว่าตัวแปรเนี่ยจะมาเยอะมากเมื่อคุณพูดอย่างเงี้ยคุณหงายไพ่มาแบบนี้แปลว่าคุณกำลังให้ทีมที่สนใจในตัวโยเคเรสเนี่ยวิ่งแข่งกันแล้วครับ ยูเว่เหรอให้เท่าไหร่ คุณมีถ้าคุณพูดอย่างนี้ใช่ไหมถ้ายังกลัวความน่าเกลียดสักนิดนึงก็80ล้านยูโรไหม89ล้านยูโรไหมที่บอกว่าไม่ถึง90ให้เท่าไหร่ตั้งไว้ในใจแล้วอย่างน้อยต้อง80ยูเว่ยื่นมา75ไม่ แมนยูยื่นมา78ไม่อาร์เซนอลยื่นมา79ไม่ พอใครขึ้น80ค่อยมาคุยกันอาจจะตั้งมินไว้แล้วว่า80 85 สมมุตินะครับทั้ง3สโมสรนี้สมมติยื่นมาเท่ากันก็ตอบรับทั้งหมดเลยแล้วก็ให้นักเตะกับเอเย่นไปตัดสินใจไปเจรจาค่าเหนื่อยข้อเสนอโปรเจกต์กันเอาเองว่าคุณอยากย้ายไปร่วมทีมไหนฉะนั้นผมว่าเอ็มโบโมนี่คุยยาวแล้วนะครับตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่า60ล้านปอนด์หรือเปล่าเรื่องของโยเคเรสนี่ผมว่าน่าจะคุยยาวกว่านะครับน่าจะยื้อยุดฉุดกระชากกันอีกนานนะครับเพราะเจอประธานสโมสรเล่นแง่ซะขนาดนี้เนี่ยผมว่ายังไงเนี่ยมูลค่าคงไม่จบที่70ล้านยูโรแน่แล้วนะครับอาจจะไปแตะ80นะครับแล้วถ้าราคามันพุ่งขึ้นไปขนาดนั้นแต่อาจจะไม่ถึง100ล้านนะครับอาจจะไม่เกิน90อย่างที่เจ้าตัวบอกไว้เพื่อนๆคิดว่าราคาแค่ไหนที่เราควรจะ ซื้อ แล้วก็ราคาไหนเนี่ยที่ควรจะถอยโอเคแหละมันไม่ใช่เงินเรานะฮะแมนยูจะจ่ายเท่าไหร่นะครับมันก็ไม่ได้กระทบกับกระเป๋าแฟนบอลอย่างเรานะครับแต่ก็เชื่อว่าคนที่อินรักแล้วก็เชียร์สโมสรก็คงจะคิดตามไปเหมือนกันว่าเอ้ยมันจะไปจบตรงไหนยังไงดีแล้วมันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะครับอ่ะเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับดีลนี้เมื่อผมได้เล่ารายละเอียดของการซื้อขายทั้งหมดออกมานะครับก็ว่ากันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของ EP นี้ครับเกี่ยวกับวิกเตอร์โยเคเรสแบบกระชับแบบให้จบกันทุกประเด็นนะครับแต่ที่ยังไม่จบคือไม่รู้มันจะจบยังไงนะครับอ่ะก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเป้งจิรายุจับบางด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ